ินดีต้อนรับเข้าสู่ AirAsia s e l f c h e c ช i ิน a c h i n e ระบบจะขอถ่ายรูปของคุณและพิมพ์ออกมาเพื่อให้คุณเก็บไว้เป็นเที่ยนลึกในการใช้บริการครั้งนี้ค่ะกรุณาแสกกลางค่ะแสกกลางค่ะยิ้มค่ะมากกว่านี้ค่ะไม่เห็นฟันเลยค่ะกรุณาเดินเข้ามาใช้บริการค่ะน่นั่นแหละค่ะ ยืนคาค่ะสามสองหนึ่งขอเปลี่ยนเป็นหน้าเซ็กซี่ได้ไหมคะ,ะเอามืออยู่ที่ผมเย็นหน้าลงทำปากเผยเยอะเผยเยอะค่ะพี่พีชมีใชาฟาดผัด,ดตักเย็นฟาดตักผัดฟาดฟาด พูดให้เร็วขึ้นค่ะชาวบ้านบัตรตั <c oughs> รดตัดกันกร์ดหน้ายืนขึ้นค่ะเย็นแล้วค่ะการด์ดหน้ายืนขึ้นค่ะยืนแล้วค่ะยืนแล้วถอยไปให้ดูหน่อยสิคะโอเคค่ะเ okay ออฮะยืนจริงจริงด้วยยืนไปแดนซ์ ing d a n c ing ขอให้ค่ะ ที่คุณทาไปเราลืมกดถ่าย<อ>เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะอ๋อครับผมเมื่อวานไม่ใช่คนนี้ีิคะเออเดีย๋ยวเออเมื่อวันที่อยู่ด้วยกันตลอดนะครับเมื่อวานเป็นผู้หญิงผมสีแดงี้คะตายแล้วแตกแล้วแน่เลยวันนี้ถ้างมกหน้าเข้ามาในกล้องคะ่ะไปอีกคะ่ะโอ้แหมขอบคุณที่ใช้บริการ การุณาจักรันค่ะ <c oughs>